เห็นไหมเนาะ เล็กนิดเดียว วันนี้ก็มาปราสาท Osaka นะฮะ
ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ยรูจมูกเดี๋ยวกล้องก็เป็นรอย เดิน หุย หุย หุยเลยหุย ขวา ซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้าย
ผิดข้างเหรอเมื่อกี้
ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ให้เดินไปถึงนู่นเลยแต่ว่าเหมือนมันมีนั่งรถรางได้ก็เราซื้อ OAP มันต้องจ่ายตังค์ใช่ปะรถรางหรือล่องเรือหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละถ้าจำไม่ผิด เน็ตบอกว่าอย่าถามเหมือนกูรู้ แล้วไอ้ไม้อ่ะชอบหันมาถามเหมือนแบบเน็ตเป็นวิกิพีเดีย
อุ้ยซื้อ
คือโดรายากิ
น่าซื้อไหม
ก็ได้อยู่ นี่อันนี้น่ารักไหม What Temple Temple
เฮ้ยอันนี้สวยอะ เอาอันนี้มันดีปะ
เอาไปดิถ้าชอบก็เอาไปก็สวยอยู่แต่600
สวยไหม
เยนเลย ก็มันสวยอ่ะ เอาอันนี้กว่า
นอนเป็นยาง
เอ๊ะถ่ายรูปให้หน่อย
เนี่ยสวย
เนี่ยต้นเนี้ยสวยสวยสวยกว่าตรงนู้นอีก
มึงข้างในก็สวยมึงดูข้างในดิ
นี่ไง
ใบไม้สีแดงแบบสวยฉาบ
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
ถึงปราสาทแล้วครับ นี่ปราสาท Osaka ปะกลับ
ระวังนกจิก
ระวังนก
เป็นมึง เอาที่นี่เชื่องมากเลย
ครับผมเขาเลี้ยงด้วยข้าวญี่ปุ่นเลยเชื่อง เชื่องเป็นพิเศษ แล้วเขาในข้าวมันมีธาตุเหล็กสูงไง
มึงระวัง อ้าวไม่บิน ไม่เหมือนนกพิราบเลย
นี่ ฮะ
ปัง
อันนี้ไง พลอย
ใช่
เหรียญนี่ไง
เออว่ะ ขนมเหรียญ
ขนมเหรียญ
เออเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวก็อดแดกละ ไป
ได้เดินลงทางเดินหน่อย
คิดได้ไงว่ามันมีทางอื่น ไปทางนี้ทางเดียว
ไม่มีทางเข้าอื่นนะ
เออมีนะครับ
เข้าอีกฟากนู้น
ใช่แต่หมายถึงตอนออกไง น่าจะออกทาง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
อะไรของมึงวะ เหล็กด้วยไม้ด้วย
แล้วก็แบบอันไหนของเก่าได้ก็ใช้ของเก่า
ล้างมือไหม ป้าไปล้างมือกัน
ไม่มีตะปู
แบบไม่ใช้ตะปูใช้ไม้ขัด
ไม่ใช่ตะปู
ใช้ไม้ขัดเอาป้าไปล้างมือดีกว่าป่ะรถหลบก่อน
เอาให้ล้างทุกคน
เฮ้ยเราขึ้นไปบนยอดได้เลย บนยอดปราสาทข้างล่าง
มีดราก้อน มีคอยปกป้องประตูปะ
อืมประมาณนั้นนะ
แม้ดราก้อนกับอะไร
ไปล้างมือไปล้างมือไปล้างมือกัน
ล้างมือทุกที่เลยนะคะเนี่ย ก่อนเข้าบ้านใครก็ต้องล้างมือนิดนึง พูดไปเรื่อย
แล้วก็ล้างก้านนะ ถูก้านนะ
คนไทย
เฮ้ยขวาเป็น shop and restaurant
ช็อปอะไร
ชาโอชาชา ปราสาทโอชาชา
ปราสาทโอซาก้า
ถ่ายไหมจ้า ถ่ายไหมจ้า
Building of
อันนี้มันสร้างทีหลังว่ะ
อันนี้สร้างปี 1931
อาจจะแบบว่าฝรั่งเข้ามาลงทุน
แต่ละเขาบอกเหมือนสร้างกำแพงบังประตูอีกทีนึง
ของเราแม่งคือแบบไอ้ดอก
เห็นอย่างนี้คือเป็น
ว่าเหยียบก็คือเจ็บเลย
เป็นพืชนะ เป็นพืชอย่างหนึ่ง ในญี่ปุ่น
ก็เลยคิดว่าอะไรเหล็กกันนะ
เออ กูนึกว่ามันเป็นเหล็ก คุณนาย คุณนายพลาสติก
บอก
น้องสองท่อน
เอาไปเคียนดิ
โอ้
เรียบร้อยยัง
อะไร
เรือวันพีซ อ้าววันนี้ครับนินจามาแล้ว
ก็เขินอะ
เล็งอันไหนอะ เล็งอันไหนเพื่อเดี๋ยวมันโดนอันอื่นแล้ว
สักอันหนึ่งแหละมันต้องติดบ้างแหละ
เขาบอกให้ทำไงเฮ้ยอย่าโดนมาข้างหลังก็พอ โดนได้อ่ะ
What is he doing?
He's beginning to believe.
อันนี้วืดเลย Excellent
ทั้งวัน
นี่ ขออันหนึ่งนะ
อันเดียว
เล่นดิเล่นดิอันนี้อาหารให้
เฮ้ย เล็งอันเดียวเลย จบจบ
จับ
ไป
คน
ไป
อ๋อ เออ
เขาเล็งได้อยู่อันเดียว
เฮ้ยมึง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 
Price.
อ่า
Thank you.
Thank you very much.
ไปไหนพี่บอลมาดูซิ อ่ะ
ขอบคุณครับ นี่ได้ของรางวัลด้วย ไม่น่าเลยไม่งั้นนนท์ได้ของใหญ่กว่านี้แหละถ้าเราไม่เล่นอะ
ไม่ได้เอาให้อยู่แล้ว
ไม่ได้ให้อยู่แล้ว
Sorry ได้ป่ะ sorry
L L
เหมือนที่ไทยแลนด์เลย
อืม ก็มันเป็นไร
อ๋อเผื่อบางประเทศมันแตกต่าง
เฮ้ยหล่อ เฮ้ยหล่ออ่ะ
โอ้โหนี่มันพรีเซนเตอร์อย่างกับ BTS
BTS มึงอย่าเลย เดี๋ยวแฟนเขาแฟนแฟนเขามาได้
คนกำลังดี ไหน100เดียวก็ปกติ
25
A5 A5
ปลาไหล
ไหน
ในกล่อง
เขาขายเป็นไม้แยกเลยใช่ป่าวะ
ไม้กล่องอะ
เขาขายเป็นไม้แยกดูราคาปะ400
ไม้ละ400ก็100
น่าปะ เพราะว่าถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องกินเป็นพันเลยไง
ไปแล้ว
ซื้อของขวัญ happy birthday พวกมันสามคนอะแต่กูไม่รู้จะซื้ออะไรดีวะ
Happy birthday ใคร
ก็ E Net E M I A A ไงมันเกิดเดือนเดียวกันหมดเลย
ว้า
ซึ่งกูบ้าเด้ กูบ้าเด้ อะไรก็ดี เอาเลยไม่ได้เดี๋ยวอด เขาอุ่นให้แล้ว
โอ้ยกุ้งหวาน
นี่ก็กินอยู่
ไอ้นี่มันสเปิร์มปลาเออ
ไม่หรอก
เคยกินหรอเป็นไง
เละๆ
แตกในปาก
แต่มันเป็นแบบเนื้อเหนียว จะลองดู
ลองแหละเดี๋ยวลองหมดได้แหละ เดนเดนฮาวเอ้ยไม่ใช่เดนเดนฮาวเขาเรียกอะไร ปักเป้าก็อยากลองนะ ปักเป้าแพงอยู่ แต่ทำ
เท่าไหร่
คือที่นี่ใช่ไหมที่จะกินคือ
เนี่ยแหละที่เนี่ยแหละ Kuromon
อยากกินที่ไหนซื้อเลยซื้อใครซื้อมันเลย
ใช่
พลอยอูนิวะ
บาท
โอ้
เนี่ยเขากินกัน เอาแล้ว
ชิ้นไหน
เดินไปดูอ่ะ
มันคืออะไร โอโทโร่
นั่นดิแบบไหนอร่อย โอโทโร่
ใช่ป่ะใช่โอโทโร่ป่ะ ปลามาโทโร่เนี่ย
ชูโทโร่อีกอ่ะโอ้โหยากแต่ละส่วน
เราไม่รู้อ่ะดิ
อันไหนที่อะไร ชูโทโร่ข้างบน
ที่
โอโทโร่ข้างล่าง
พี่เขาพูดถึง
ที่มันน้อยๆนั่นแหละติดอยู่
เขาบอกว่าอยู่ใต้ท้อง
มันกินแล้ว
ข้าวหน้าปลาไหล1,800
เอาปะ
แพงอยู่นะ1,800อ๋อมันเป็นซูชิ
4,800เฮ้ยอันนี้มันมีข้าวใช่ปะ
ปัญหาคือเราไม่รู้ส่วนเนื้อเราต้อง
เนี่ยโอโทโร่
ต้องกินอะไรโอโทโร่หรอ
โอโทโร่ที่มันแบบมันแทรกเยอะๆแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันมีแบบอันที่พี่บอลชี้อะค่ะ